สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะวันนี้พบกับครูปาปริชาติแก้วม่วงในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ หนังสือที่เราจะใช้เรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ก็คือเล่มนี้นะคะและอีกเล่มหนึ่งคือแบบฝึกหัดค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะยุคสมัยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในคลิปนี้ชั่วโมงนี้จะเป็นการทบทวนบทเรียนแล้วก็จะเฉลยใบงานเสริมทักษะความรู้นะคะ ค่ะอย่างที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสองช่วงสมัยก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์โดยมีเกณฑ์ก็คือการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมานั่นเอง สมัยก่อนประวัติศาสตร์คือสมัยที่มนุษย์ยังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้เพื่อบันทึกเรื่องราวนะคะการจำแนกก็จำแนกออกเป็นยุคหิน และก็ยุคโลหะค่ะยุคหินก็จะมียุคหินเก่ายุคหินกลางยุคหินใหม่ที่ทราบได้จากนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์จะทราบการใช้ชีวิต ของมนุษย์ยุคหินเก่าหินกลางหินใหม่ตรงนี้ก็ทราบได้จากหลักฐานที่หลงเหลือไว้นะคะเรียกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ยุคหินนะคะก็คือยุคที่มนุษย์นำหินมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ค่ะแบ่งตามลักษณะของเครื่องมือหินออกเป็นสามยุคก็ได้แก่ยุคหินเก่ายุคหินกลางและยุคหินใหม่นะคะ หลักฐานที่หลงเหลือทิ้งไว้ให้นักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ได้ทราบว่า ผู้ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณนี้นั่นคือยุคใดยุคใดเรียกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ยุคโลหะก็คือยุคที่มนุษย์นำโลหะมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ค่ะเช่นนำสำริดมาทำเป็นอาวุธมาทำเป็นเครื่องประดับนะคะนำเหล็กมาเป็นเครื่องประดับอันนี้เราจะเรียกรวมกันว่ายุคโลหะนะคะ คราวนี้มาเข้าสู่สมัยที่มนุษย์รู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นผู้ที่ประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาเองแต่หมายถึงว่ามีการบันทึกเรื่องราวถึงบริเวณที่แห่งแห่งนั้นก็จะเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์นะคะเช่นสมัยก่อนสุโขทัยก็เริ่มตั้งแต่เมื่อพุทธศักราชแปดร้อยนะคะโดยนักสำรวจดินแดนชาวโรมันนะคะได้บันทึกถึงดินแดนแหลมทองหรือบริเวณสุวรรณภูมิ แล้วก็ได้บันทึกเขียนลงไปนั่นก็เป็นการเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ของดินแดนแหลมทองก็คือประเทศไทยเรานั่นเองค่ะ และสมัยก่อนสุโขทัยยังมีการ แบ่งบ้านเมืองเป็นแคว้นต่างๆในดินแดนไทยก็จะมีแคว้นสำคัญสำคัญดังต่อไปนี้เลยค่ะ แคว้นที่หนึ่งนะคะแคว้นตามพลาลิงนะคะปัจจุบันศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะนครศรีธรรมราชแคว้นตามพลาลิงนะทราบจากอะไรทราบจากจดหมายเหตุของชาวจีนค่ะเขาได้บันทึกถึงดินแดนบริเวณ พื้นที่ของประเทศไทยซึ่งก็คือแคว้นตามพลาลิง แคว้นที่สองที่จะได้เรียนรู้ก็คืออาณาจักรศรีวิชัยนะคะอาณาจักรศรีวิชัยก็เป็น แว่นแคว้นบริเวณนี้นะคะเอกสารชาวจีนอีกแล้วค่ะเอกสารชาวจีนบันทึกว่าซิโลโฟชิหรือโฟชิครอบคลุมแหลมมาลายูบริเวณนี้ถือว่าเป็นดินแดนที่มีการค้าขายระหว่างจีนกับอินเดียจึงเป็นศูนย์กลางการค้าขายที่สำคัญนี่ก็มีการบันทึกเรื่องราวจากเอกสารชาวจีนนี่ก็เข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์แล้วนะคะ อาณาจักรต่อมาอาณาจักรทวารวดีราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก นะคะทวารวดีนี่รูปร่างคล้ายประเทศไทยณปัจจุบันเลยนะคะอาณาจักรทวารวดีเป็นรัฐที่รุ่งเรืองในราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ได้มีการแผ่อิทธิพลทางวัฒนธรรมที่รับมาจากอินเดียทวารวดีล่มสลายในราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบหก เนื่องจากการขยายอำนาจของเขมรนั่นเองค่ะ แคว้นละโวนะคะ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบเก้า นะคะก็มีการบันทึกเรื่องราวนะคะจาก ตัวอักษรอาจจะเป็นวัฒนธรรมของชาวขอมนะคะชาวขอมหรือชาวเขมรจะมีการจารึกนะนี่ปราสาทนะคะพระพระปรางสามยอดแล้วก็ปราสาทหินเขาพนมรุ้งนี่ก็เป็น ศาสนสถานที่เป็นวัฒนธรรมสืบมาจาก ศาสนาพราหมณ์ฮินดูซึ่งเป็นวัฒนธรรมของชาวขอมชาวเขมรที่เผยแผ่มายังบริเวณประเทศไทยนะคะและก็ใน ศาสนสถานบริเวณนี้เขาก็จะมีการจารึกนะคะการจารึกอยู่ตามขอบตรงนี้นะคะตามขอบตรงนี้แล้วนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ก็ศึกษาจากจารึกต่างๆที่อยู่บริเวณนี้แหละค่ะ แคว้นหริภุญชัยนะคะราวๆพศหรือพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ นี่ก็จะเป็นบริเวณเมืองสำคัญนะคะเมืองปัจจุบันคือจังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะแคว้นหริภุญชัย อีกแคว้นหนึ่งนะคะในภาคตะวันออกของเราก็คือแคว้นศรีมโหสถนะคะ อ่าก็จะมีสัญลักษณ์เป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะศรีมหาโพธิ์ตรงนี้ศรีมโหสถตรงนี้ก็คือจังหวัดปราจีนบุรีณปัจจุบันนั่นเองค่ะ อาณาจักรโคตบูรณ์หรืออาณาจักรศรีโคตบูรณ์นะคะก็จะครอบคลุมอยู่บริเวณฝั่งแม่น้ำโขงณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ ปัจจุบันก็ตั้งอยู่บริเวณจังหวัดนครพนมค่ะแต่ว่ากิน กินพื้นที่ไปเยอะนะคะบริเวณนี้ก็ได้แก่จังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะคะนครพนมมุกดาหารสกลนครขอนแก่นหนองบัวลำพูอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะคะไปจนถึงแขวงต่างๆของลาวนะคะนี่คืออาณาจักรโคตบูรณ์หรือแคว้นศรีโคตบูรณ์นะคะบริเวณ ริมฝั่งแม่น้ำโขงเรานั่นเองนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ อีกแคว้นหนึ่งนะคะแคว้นศรีเทพค่ะปัจจุบันคือจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะในภาพนี้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเป็นโบราณสถานโบราณสถานแห่งนี้ทำให้ทราบว่าสมัยก่อนเคยมีผู้คนอาศัยอยู่และตั้งถิ่นฐานกันเป็นแคว้นเลยนะคะอ่าซึ่งมีเมืองเก่าศรีเทพศรีเทพเป็นเมืองโบราณที่อยู่ในท้องที่บริเวณอำเภอศรีเทพนะคะชื่อเดิมคือเมืองอภัยสาลีค่ะ เมืองพิมายนะคะต่อมา เมืองที่เก้าคือเมืองพิมายอุทยานประวัติศาสตร์ ปราสาทหินพิมายทรงขอมโบราณแบบปาปวนนะคะอยู่บริเวณอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เคยมีผู้คนอาศัยอยู่ตั้งกันเป็นแว่นเป็นแคว้นเป็นเมืองเลยนะคะ และอาณาจักรลังกาสุกะค่ะลังกาสุกะปัจจุบันคือจังหวัดปัตตานีนะคะมีอาณาเขตปกครองกว้างขวางมากเลยครอบคลุมไปบริเวณคาบสมุทรมาลายูนะคะโดยมีการพัฒนาการมาจากท่าเมืองท่าเล็กๆของชาวเมืองจนเติบโตเป็นรัฐนะคะเป็นอาณาจักรประมาณพุทธศตวรรษที่เจ็ดนะคะมีการค้าขายมีศาสนานะคะและก็มีสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ เป็นโบราณสถานนะคะเป็นสถูปเจดีย์ขนาดใหญ่จำนวนสามสิบสามแห่ง ในพื้นที่บริเวณนี้ค่ะ ก่อนจะมาเป็นแผนที่ประเทศไทยแบบปัจจุบันนี้เราก็มีแคว้นต่างๆมาก่อนที่จะมาเป็นสุโขทัยอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์เห็นไหมคะอ้าวไปดูอันแรกค่ะแคว้นหริภุญชัยปัจจุบันคือจังหวัดลำพูนใช่ไหมคะ แคว้นละโวลพบุรีค่ะเมืองลิงเมืองลพบุรีนะคะ แคว้นศรีวิชัยสุราษฎร์ธานีค่ะ แคว้นลังกาสุกะอยู่ที่ปัตตานีนะคะ เมืองพิมายก็คือเมืองยะโมโคราชค่ะ เมืองนครราชสีมานะคะ นครราชสีมาเมืองเก่าคือเมืองพิมายค่ะ แคว้นทวารวดีอยู่ที่นครปฐมนะคะ ปัจจุบัน แคว้นศรีโคตบูรณ์ปัจจุบันคือจังหวัดนครพนมค่ะ เมืองศรีเทพปัจจุบันคือจังหวัดเพชรบูรณ์ แคว้นตามพลาลิงปัจจุบันคือจังหวัดนครศรีธรรมราช และเมืองศรีมหาโพธิ์ปัจจุบันคือจังหวัดปราจีนบุรีภาคตะวันออกของเรานั่นเองครูป้ามีเพลงมาฝากค่ะลูก เพลงแคว้นโบราณไทยนะคะ ร้องดังนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมเรามาร้องกันอีกรอบนะคะ อันนี้ฟังคุณครูก่อนเนาะ เมืองโบราณไทยใต้สุดลังกาสุกะ ณ ปัตตานี ทวารวดีอยู่นี่ค่ะ นครปฐมเมืองน่าชม เมืองคนดี เมืองคนดี สุแปลว่าดี ราษฎร เมืองคนดีนะ เมืองคนดีแคว้นศรีวิชัย ลำพูนนหริพุนชัย ลำพูนนหริพุนชัย เอ้ามีลิงอาศัยต้องลพบุรี ลพบุรีคือแคว้นละโว ลพบุรีคือแคว้นละโว แดนย่าโมคือเมืองพิมาย สีเทพนะเพชรบูรณ์ สีเทพนะเพชรบูรณ์นะสีโคตบูรณ์นะนครพนม น่าไปชมสีมหาโพธิ์น่าไปชมสีมหาโพธิ์โอ้โห อยู่ปราจีนบุรี อ้าวลงใต้อีกทีนครศรีธรรมราช ลงใต้อีกทีนครศรีธรรมราช ด้ามขวานของชาติ แคว้นตามพลลิง นี่ค่ะ เพลงแคว้นโบราณไทยจบไปแล้วค่ะ ค่ะ เรามาดูใบงานเสริมทักษะความรู้กันนะคะ ซึ่งจะให้มาเป็นแคว้นต่างๆค่ะ นำชื่อต่อไปนี้ไปเติมลงในลูกศรที่มีความสัมพันธ์กัน ก็จะมีแคว้นหริพุนชัย แคว้นทวารวดี แคว้นละโว แคว้นศรีโคตบูรณ์ แคว้นตามพลลิง แคว้นศรีวิชัย แคว้นลังกาสุกะ เมืองศรีมหาโพธิ์ เมืองพิมาย และเมืองศรีเทพนะคะ จังหวัดที่ให้มา อ้าว ปราจีนบุรี ปราจีนบุรี แคว้นอะไรคะลูก แคว้นศรีมหาโพธิ์ค่ะ ปราจีนบุรี จังหวัดลำพูนนะคะ ปัจจุบันคือจังหวัดลำพูน เดิมคือ แคว้นหริพุนชัยค่ะ จังหวัดลพบุรี เมืองลิง เมืองลพบุรี แคว้นอะไรคะลูก แคว้นละโวนะคะ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี สุแปลว่าดี ราชราษฎร เมืองคนดี แคว้นศรีวิชัยค่ะ จังหวัดปัตตานีนะคะ ลังกาสุกะ ณ ปัตตานี ต่อมานครราชสีมาค่ะ เมืองอะไรเอ่ย เมืองพิมายค่ะ จังหวัดนครปฐมนะคะ ภาคกลางของเรา แคว้นทวารวดี นครพนมค่ะ นครพนมเมืองแม่น้ำโขง แคว้นศรีโคตรบูรณ์นั่นเองค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์เมืองศรีเทพนะเพชรบูรณ์นะคะและจังหวัดนครศรีธรรมราชนำหลักธรรมเข้ามานำหลักธรรมมาก็นครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชแคว้น ตามพลลิงโอเคไหมคะ เฉลยจบไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้เรื่องการตั้งถิ่นฐานในดินแดนบริเวณประเทศไทยเป็นเมืองต่างๆเป็นแคว้นต่างๆนะคะ ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ